ตอนนี้ดิฉันจะนำคำศัพท์เกี่ยวกับเคอร์ฟิวในฮอลแลนด์ หรือ การห้ามออกบ้านยามวิกาลในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เขาจะเริ่มห้ามตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม จนถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเวลาที่ห้ามนะคะ คือระหว่างตอนเย็นสามทุ่มจนถึงตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราจะเริ่มคำศัพท์กันเลยค่ะ คำแรกค่ะ Grote zorgen Grote zorgen Grote zorgen กังวลอย่างมาก Britse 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 ชาวอังกฤษ หรือว่าคนอังกฤษนะคะ Variant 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 สายพันธุ์ สายพันธุ์ของโรคนะคะ Coronavirus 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 โคโรนาไวรัส แล้วถ้าเรานำคำสองคำนี้มารวมกันตามที่เราเคยได้ยินตาม ในทีวี หรือว่าได้อ่านในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ Britse variant Britse variant ก็แปลว่า สายพันธุ์จากประเทศอังกฤษนะคะ Besmettelijk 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 โรคติดต่อที่แพร่กระจาย Avondklok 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 เคอร์ฟิวหรือว่าห้ามออกบ้านยามวิกาล Extra เพิ่มเติม Extra Extra หรือว่าพิเศษนะคะ Maatregelen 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 กฎหรือว่าข้อห้าม อ่านหนังสือพิมพ์จะเห็นคำว่า extra maatregelen extra maatregelen extra maatregelen นอกจากล็อกดาวน์แล้ว ตอนนี้ประเทศเนเธอร์แลนด์ก็มี extra maatregelen คือกฎเพิ่มเติมต่อจากล็อกดาวน์นะคะ คำศัพท์ตั้งแต่ คำนี้ลงไปนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่ที่เกี่ยวกับการห้าม ให้ออกไปยามวิกาล หรือเจ้าหน้าที่บางกลุ่ม ที่จะต้องทำงานยามวิกาล ที่จะต้องออกบ้านตอนกลางคืน เขาจะมีการเว้นไว้นะคะ ที่สำคัญที่สุดจะต้องไปดูข้อมูลที่เว็บไซต์นี้นะคะ ข้างล่าง ของทางรัฐบาลว่าจะมีบุคคลกลุ่มไหนที่ได้ได้รับการยกเว้น อย่างเช่น ถ้าเกิดเรามีสุนัขอยู่ที่บ้าน เราต้องเอาเขาออกไปถ่ายข้างนอก บุคคลกลุ่มนี้จะได้รับการยกเว้น แล้วก็มีผู้ที่ทำงานหลายคน บางหน้าที่สายการงานก็จะได้รับการยกเว้น แล้วก็คนบางกลุ่มบางจำพวก จะต้องไปดาวน์โหลดเอกสาร แล้วก็กรอก แล้วก็นำติดตัวไปด้วยตลอดเวลานะคะ ถ้าเกิดว่ามีการตรวจ ท่านอาจจะถูกจับได้ ถ้าไม่มีเอกสารติดตัว เพราะฉะนั้นต้องไปกรอกเอกสารกรอกด้วยตัวเอง และบางสายงานจะต้องได้รับการรับรองจากที่ทำงาน เริ่มต้นค่ะ Verboden ห้าม หรือว่าต้องห้าม Verboden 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 ต่อไปนะคะ Zonder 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 ในที่นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เราพูดถึงการปราศจากหรือว่าไม่มีคำว่า zonder เนี่ยแปลว่าไม่มีนะคะ หรือไม่เอาไปด้วย Geldige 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 มีเหตุผลหรือว่าถูกต้องตามที่กฎหมายบัญญัติไว้นะคะ Reden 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 สาเหตุหรือว่าเหตุผล Werkgeversverklaring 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 จดหมายรับรองจากที่ทำงานนะคะ Boete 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 ต่อไปค่ะ Noodzakelijk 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 จำเป็นนะคะ ถ้าจำเป็นออกจากข้างนอก มีเอกสารไปด้วย ไม่อย่างนั้นจะโดน boete หรือว่าค่าปรับ เก้าสิบ ยูโรต่อครั้ง Formulier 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 เอกสารที่ต้องกรอกนะคะ ดาวน์โหลดที่นี่ค่ะ เว็บไซต์นี้ ทั้งเอกสารสำหรับคนทั่วไปแล้วก็เอกสารสำหรับที่ต้องใช้ถ้าเกิดเพื่อรับรองหน้าที่การงานที่ทำงานจะต้องรับรองให้ก็ไปดาวน์โหลดที่นี่เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ
หากชอบวิดีโอโปรดกดไลค์กดแชร์ หรือกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ในครั้งต่อไป อยากดูคลิปไหนกดดูได้เลย ผลงานอื่นของดิฉันติดตามได้ที่เว็บไซต์ rachaneevan ดอท คอม ขอบคุณที่ติดตามค่ะ